สิงห์บลูเชลซีถือว่าเป็นทีมที่ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา พวกเขาจบอันดับที่ สิบสอง ของตาราง ซึ่งถือว่าเป็นการจบอันดับที่ต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนหนึ่งก็มาจากการเปลี่ยนแปลงเจ้าของสโมสร จากเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิช เจ้าของทีมคนเก่าชาวรัสเซียที่โดนบอยคอต เปลี่ยนมาเป็นเสี่ยทอดโบลี่ เจ้าของทีมชาวอเมริกันที่เข้ามาเทคโอเวอร์กิจการต่อจริงๆแล้วมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ แค่เปลี่ยนเจ้าของสโมสร แต่เจ้าของทีมคนใหม่อย่างโบลี่เล่นโละทีมงานของอับราโมวิชออกแทบทั้งหมด ไล่ตั้งแต่ผู้บริหารสโมสรเชลซี ยันมาถึงโทมัสทูเคิลเทรนเนอร์ชาวเยอรมัน เท่านั้นยังไม่พอนะครับ โบลี่ยังกระโดดเข้ามาทำหน้าที่ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬา เพื่อทำหน้าที่ซื้อขายนักเตะแทนที่ของมารีนากานอฟกายา ผู้บริหารสาวไฟแรงลูกหม้อคนสำคัญของเสี่ยหมี เมื่อเสี่ยทอดโบลี่กระโดดลงมาเล่นเอง ก็ทำให้การช้อปปิ้งของทีมปั่นป่วนไปหมด โดยเฉพาะการเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคม ดึงนักเตะเข้ามามากถึง หก ราย ไฮไลท์ที่สำคัญคือการทุ่มซื้อเอนโซเฟร์นันเดส กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินา จนเป็นสถิติที่แพงที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทำให้ทางเชลซีมีขุมกำลังที่ใหญ่มากเกือบ สามสิบ ราย แต่กลับโชว์ผลงานได้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินสุดๆ เนื่องจากผู้จัดการทีมที่แต่งตั้งมาแทนโทมัสทูเคิลอย่างเกแฮมพอตเตอร์ กุนซือหนุ่มดาวรุ่งพุ่งแรง อดีตกุนซือไบรตัน ดันเอานักเตะไม่อยู่ครับ และยังใหม่เกินไปในการคุมทีมใหญ่ จนสุดท้ายก็โดนไล่ออกในที่สุด แม้ว่าสิงห์บลูเชลซีจะแต่งตั้งแฟรงค์แลมพาร์ด อดีตกุนซือเข้ามาทำหน้าที่แทนชั่วคราว แต่ก็ไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้ จนจบอันดับที่ สิบสอง ของตาราง ไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปสักรายการ ถือว่าเป็นจุดตกต่ำที่สุดของสิงห์บลูเชลซีในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี แต่ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอนะครับ เมื่อสิงห์บลูประกาศแต่งตั้งมาริซิโอ โปเชติโน กุนซือชาวอาร์เจนตินาเข้ามารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการ โดยได้ประกาศเลือกนายคนใหม่ตั้งแต่ยังไม่จบซีซั่นที่ผ่านมา แม้ว่าจะยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ก็ถือว่าเลือกแล้ว ทำให้พอตได้มีโอกาสได้ทำการบ้านว่านักเตะคนไหนที่จะเหมาะกับทีมของเขาในซีซั่นต่อไป เมื่อโปเชติโนได้เข้ามารับตำแหน่ง ก็ได้จัดการโละนักเตะส่วนเกินที่ตัวเองไม่ใช้งานออกไปเพียบนะครับ เรียกได้ว่าตั้งทีมฟุตบอลใหม่ได้อีกหนึ่งทีมเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเอดูอาร์เมนดี้ รูเบน รอบตันชีก มาเตโอโควาซิช คาลิดูคูลิบาลี เอ็นโกโรกองเต้ คายฮาแวตนะครับ เมสันเมาส์ เซซ่าอาร์ปริเกวตา คริสเตียนพูริซิต และปีแอร์เอเมริก โอบามายองเป็นต้นนะครับ และได้เสริมทัพในส่วนที่ขาดคือตำแหน่งกองหน้าอย่างนิโคลัส แจ็คสัน ขณะที่คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูที่จองล่วงหน้าไว้แล้วก็ย้ายเข้ามาตามสเต็ปหลังสู่ขอไว้แล้ว เมื่อมาผสมกับบรรดาขุมกำลังที่มีอยู่ถือว่าค่อนข้างลงตัวนะครับ นักเตะหลายคนนะครับที่เล่นได้ไม่ดีในซีซั่นที่ผ่านมากลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้ง โดยเฉพาะในรายของมิคาโรมูดิกและเบนชิเวลนะครับที่ฉายฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ในส่วนของแนวรุกครับ สิงห์บลูเชลซีกลับมาวูบวาบอีกครั้ง โดยเฉพาะแจ็คสันและเอ็นคุนคูที่ดูจะเข้าแผนของพอชสุดๆนะครับ ซึ่งฟอร์มอุ่นเครื่อง ห้า นัดที่ผ่านมา พวกเขาไร้พ่ายนะครับ ชนะ สาม เสมอไป สอง แม้ว่าอาจจะเจอทีมไม่ใหญ่มาก แต่สิ่งที่ได้เห็นนั่นก็คือ ระบบและแผนการเล่นที่แน่นอน ความรับผิดชอบของแต่ละตำแหน่งที่ทางโปเชติโน่กำชับว่าใครต้องทำอะไรบ้างในสนาม ทำให้ตอนนี้สิงห์บลูเชลซีนั้นกลับมาเล่นได้เข้าที่เข้าทางมากเลยทีเดียว แถมทีมเวิร์กยังดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา ไม่ใช่เล่นแบบ one man show เหมือนซีซั่นที่ผ่านมานะครับ มาดูกันว่าสิงห์บลูเชลซีโฉมใหม่จะไฉไลกว่าเดิมไหม พวกเราจะมีลุ้น top four เลยไหม หรือลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกทันทีเลยไหม หงแดงลิเวอร์พูลจะเป็นคนให้คำตอบ ในการเจอกันนัดแรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สิบสาม สิงหาคมนี้ เจอกันครับ